อ่ะเริ่มครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ทีมไหนชนะเข้ารอบครับไม่ว่าจะบ้านเพื่อนหรือทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ ทีมไหนชนะเข้ารอบไปเลยครับ ก็จะเข้ารอบตามไปกับทีม ทางด้านของทีมเรียวกันทอดนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับเผลอแวบเดียวนี่บ่ายสองแล้วครับ เวลาผ่านไปอย่าง ไวมากเลยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันหยุดของเพื่อนๆนะครับ สบายๆ ก็นี่เป็นช่วงปลายเดือนกันยายนแล้วนะครับช่วงที่ ว่ากันว่า ฝนเยอะนะครับช่วงสิงหากันยานะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องติดตามเรื่องสภาพอากาศกันนิดนึงนะ อาจจะฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนนะครับ มาดูคู่นี้กันครับ บ้านเพื่อนนี่จะอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินนะครับส่วน ทุ่งโฮ้งซิตี้เสื้อเขียวน้ำเงินนะครับ ไปต่อครับท่านผู้ชม ต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับ ยังไม่ออกครับไปต่อครับ วิ่งแล้วครับ น่าจะแจ็คพอตนะน้องแจ็คพอตนะเบอร์สี่นะครับน่าจะนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นว่าแวบว่าน้องพอตนะครับแต่ที่จริงนี่ก็แน่นอนนะน่าจะ พอจะจำหน้าได้ครับ น่าจะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีครับก็คือน้องแจ็คพอตนะครับ อ่าใช่แล้วครับ แจ็คพอตนะอ่าน่าจะน้องแจ็คพอตนะครับเบอร์สี่ครับ พอจะพอจะคุ้นหน้าอยู่ครับพอจะคุ้นหน้าอยู่ครับตอนนี้ ไปต่อครับ นี่ก็ต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับ ต่อบอลกันไปครับตอนนี้ บ้านเพื่อนครับ ไม้สายแว้น ส่งมาให้กับปอเปาแล้วก็ไปที่ เบอร์เจ็ดนะครับพี่อาร์ต ปอเปา เอามาแล้วครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดน่าจะพี่ติมนะครับติมมี่นะฮะ ลื่นเล็กน้อยครับปาดบอลไม่โดนครับ น่าจะติมมี่แล้วครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอาเตะขึ้นมาครับหวดเข้าไป เอาแล้วครับถามอย่างไรดีครับตอนนี้ เอาไปต่อครับแล้วก็โอ้โหข่าวด้านหลังนะครับ สวัสดีโค้ชอาเมดด้วยครับสวัสดีครับโค้ชอาเมดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรออีกสองคู่นะครับ คู่นี้คู่ที่สิบสี่นะครับคู่ที่สิบหกนี่ล่องฟองนะครับมีน้องฟาตินนะครับอ่าติดตามด้วยนะครับ เมื่อกี้น้องฟาตินก็ยิงไปแล้วหนึ่งประตูนะครับอุ้ย ดึงเสื้อครับ วันนี้ฟาตินก็ลงลงแข่งด้วยนะครับในทีมล่องฟองนะครับล่องฟองก็จะเป็นทีมของท่าข้ามแพร่นะครับ ไปต่อครับท่านผู้ชมเสียอั้นครับ ไปแล้ววิ่งแล้วครับ ออก เอาละครับไปต่อครับ ตีมี่หวดไปก็ออกหลังไปครับจังหวะนี้ เปิดไปครับก็ไม่มีอะไรครับออกหลัง ลุยต่อครับพี่ฟิล์มครับติดครับ ไปแล้วครับแล้วก็ได้ฟาวครับ เป็นฟาวของ ทุ่งโฮงซิตี้นะครับ รอสัญญาณจากนกหวีดครับ เอาละครับท่านสมคิดจะ ยิงฟรีคิกด้วยตัวเองเลยครับ เอาละครับท่านสมคิดครับจะยิงฟรีคิกครับ ยิงไปจังหวะนี้ปัดบอลเลยครับโอ้โห ออกหลังครับได้เตะมุม ติดครับออกหลัง ไปต่อครับอ้าวยังไงครับเจงไปรับบอล ไปต่อครับ แปดสิบแปดเฟมี่ครับ เฟมี่ เฟมี่นี่ไปต่อครับไม่ใส่แว่นไปโน่นครับเสียอั้นครับ เสียอั้น อ้าวต่อบอลมามาที่ไม้สายแว้น ไม้สายแว้นไม้สายแว้นเองเอาแล้วต้องไวครับ ต้องว่องไวครับจังหวะนี้ ออกหลัง ไม่งั้นถึงไม่ใช่ฉายานี้ครับไม้สายแว้น เอาหวดขึ้นมาเกี่ยวไว้ได้ ยิงยาวเลยโอ้โหยาวไปยาวไป โอ้บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ สีเขียวเลยครับ ดูแล้วสบายตาครับ ออก ไปต่อครับ นี่ครับ อ่าส่งมาครับต่อบอลกันไป โอ้โหไปได้ครับแจ็คพอตครับโดนหัวทิ้งโดยพี่อาร์ต เตะขึ้นมาครับก็ไม่มีอะไรครับ แต่เกี่ยวบอลก็ไม่ติดครับออกหลังไปแล้ว เตะขึ้นมาครับโมงเข้าไป ออกครับ ต่อบอลกันใหม่ครับ กอดเลยครับฟาวครับ เอาละครับช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ นี่ครับหวดทิ้งไปครับเสียอั้นครับ เฟมี่ อ้าวหวดเข้าไป ไปต่อครับอ้าว อุ้ย ไปต่อ นี่ครับ ไปต่อครับไปต่อ แล้วก็ล้มกันไปครับ เอาแล้ว วืดครับ ออกข้าง เป็นทุ่มบอลจากฝั่งของบ้านเพื่อนหมดเวลาครึ่งแรกเป็นอันว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับระหว่างบ้านเพื่อนกับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ อ่ะคู่นี้ชมกันต่อครับแย่งกันเข้ารอบครับ อ่าเตะไปติดกำแพงนะครับก็ถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะเข้ารอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสมอนี่จะกลายเป็นทุ่งโฮ้งซิตี้เข้ารอบนะครับเพราะว่าคะแนนเหนือกว่าบ้านเพื่อนหนึ่งคะแนนนะครับ ตอนนี้บ้านเพื่อนมีสามคะแนนแล้วก็ทุ่งโฮ้งซิตี้มีสี่คะแนนนะครับ ไปต่อครับเสียอั้นครับติดครับ ดูว่าเสียอั้นจะได้โชว์ยิงประตูหรือไม่ครับสำหรับบ้านเพื่อน ย้ำอีกทีว่าบ้านเพื่อนที่เก่งฟุตซอลนะครับแต่วันนี้มาแข่งฟุตบอล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับออกหลัง ปกตินี่ฟุตซอลนี่ก็ต้องโหดอยู่แล้วครับสำหรับทีมบ้านเพื่อนนะครับแต่วันนี้ครับมาในแบบบอลเจ็ดคนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทีมบ้านเพื่อนนี่ ก็เรียกว่าสองชุดเลยนะครับวันนี้นะครับทั้ง ในส่วนของ วันนี้เนี่ยทีมบ้านเพื่อนเนี่ยจะไปในแบบฟุตบอลก็ที่นี่ครับแต่ถ้าอ้าวจังหวะนี้รับบอลไปก่อนแล้วครับรับบอลไปก่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าในรูปแบบของฟุตซอลนะครับวันนี้บ้านเพื่อนเอ็กกีฬาอบจแพร่นะครับวันนี้แข่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ ก็รายการใหญ่เลยนะครับนู่นนะฮะที่นู่นครับ ก็เดี๋ยวติดตามข่าวสารกันต่อไปครับสำหรับทีมบ้านเพื่อนนะครับ ไปกันต่อครับ เบอร์สิบเอ็ดครับไม้สายแว้น เน่เตะขึ้นมาโมงไปทีนึงครับทางสมคิด ช็อตนี้อันตรายครับฟาวครับได้ ฟรีคิกนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆ เตะขึ้นมาครับปัดบอลไม่ได้ได้โมงก็รับบอลไม่ได้อีกครับ อ่าลุยต่อครับ ปอเปา มาที่เสียอัน เสียอันเสียอันเอาจะส่งให้ใครไปที่ไม้สายแว้นไม้สายแว้นออกไป จ่ายบอลพลาดไปหน่อยครับ ปีฟิล์มครับ เบียดกันไปครับโอ้โห โดนบังไว้เลยครับไปต่อไม่ได้ครับสายฟ้า เตะขึ้นมาครับ อ้าวออกข้าง ไปต่อครับอาทูมบอลมา มองเข้าไป ลุยต่อครับ ฟาวแล้วก็นั่นแหละครับมาเลยครับ โดนใบเหลืองนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ พี่อาร์ตโดนใบเหลืองไปครับบ้านเพื่อน น่าจะนะฮะ หรือว่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ เอาละครับไปต่อครับ น่าจะเป็นทุกองที่โดนใบเหลืองนะน่าจะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฟรีคิกก็เป็นบ้านเพื่อนนะครับน่าจะนะครับ ไปต่อครับ ติดครับ ไปแล้วครับแจ็คพอตครับไปแล้วแจ็คพอตแจ็คพอตเอาใจมาเยงไม่เยงเยงติดครับพี่ฟิล์มโอ้โหเกือบไปครับเกือบได้แล้ว อ้าวจะโต้กลับไม่ได้ครับปล่อยไปที่ท่านสมคิดครับเบอร์สิบ นานๆทีเราจะได้เห็นท่านสมคิดแข่งบอลนะครับ เอาไปต่อเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นออกข้างครับ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับเผลอแวบเดียวฮะ ก็เหลือเวลาถ่ายสดประมาณห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็วันนี้ครับเราถ่ายสดถึงสองทุ่มนะครับก็ละก็น่าจะได้หลายคู่นะครับวันนี้ พยายามฟ้องให้บอลกรรมการไม่ว่าอะไรครับไปต่อครับ แล้วก็มีฟาวล์เกิดขึ้นครับ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับตอนนี้ทันไหมทันอยู่ครับอยู่แถวมุม ไปได้ครับเคลียร์ไปครับได้ทุ่มบอลครับ บ้านเพื่อน ทุ่มบอลมา วืดไป ไปต่อครับไปต่อจับบอลแต่ออกไปแล้ว เตะขึ้นมาครับ เอาหวดเข้าไป ออกครับ ไปต่อครับ ออกข้าง เป็นทุ่มบอลของทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ ก็คู่เราไปนะครับเล่นกับเพื่อนกับประภัสสรนะครับก็คุณคู่หน้านี้ไม่มีผลต่อการลุ้นเข้ารอบตกรอบแล้วนะครับก็ได้ทีมเข้ารอบไปแล้วนะครับในสาย บี นะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมต่างไม่มีคะแนนครับทั้งเล่นกับเพื่อนแล้วก็ประภัสสรนะครับ ในขณะที่ ลองฟองมีหกคะแนนแล้วก็น้องเหนือนี่มีหกคะแนนนะครับ ออกครับ โมงเข้าไปก็แจ็คพอตโมงไปทีนึง ออกครับ ไปต่อครับ ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เอาละครับไปต่อครับเปิดไปโอโดนโมงครับ เอาละครับได้ทุ่มบอลนะครับบ้านเพื่อนครับเวลาตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับอยากทำให้ต้องรีบครับบ้านเพื่อนเพราะว่าถ้าเสมอนี่ทุ่งโฮงเข้ารอบนะครับ คะแนนได้เปรียบนะครับหนึ่งคะแนนนะครับ เพราะว่าบ้านเพื่อนมีสามคะแนนทุ่งโฮงมีสี่คะแนนณตอนนี้นะครับ ต้องชนะเท่านั้นครับสำหรับบ้านเพื่อน ออกครับ เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา หวดไม่โดนครับจังหวะนี้แล้วเจ๊เข้าไปเตะเซฟซาไวเตะเด็กครับ double save ครับโอ้โห double save ไปเลย ไปต่อครับ เอาเอาเอาแย่งกันไปมาครับ เอาละครับไปต่อครับสำหรับทุ่งโฮงอ้าวไปไม่ได้ครับเอาละครับ ต้องลุยแล้วครับบ้านเพื่อนครับเสมอไม่ได้นะครับ บ้านเพื่อนต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะเข้ารอบครับ เจงไปออกหลังครับ ตั้งเตะจะเส้นประตูครับ
อ่าครับบอลคู่นี้ก็เป็นทุ่งม่วงกับบ้านเพื่อนนะครับ ก็สกอร์ยัง
ดีครับ เตะขึ้นมาครับ
เสมอนะครับ
โมงก็ไปออกหลังครับ เดี๋ยวคู่หน้านี้ทางผู้บรรยายขออนุญาตพักเสียงก่อนนะครับเพราะว่าคู่หน้านี้ก็ไม่มีผลต่อการลุ้นเข้ารอบตกรอบนะคะให้คุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศกันไปเลยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าทางแอปเองนี่ขออนุญาตที่จะเรียกว่า
ถ้าสกอร์ยังเสมออย่างนี้นะครับ ทุ่งโฮงก็จะเข้าเป็นที่สองอีกครั้งนะครับ
เบรกการใช้บรรยายค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับเพราะที่ผ่านมาคือบรรยายแทบหลายคู่หมดเวลา
ก็จบเกมครับ ก็แบ่งไปคนละแต้มครับทุ่งโฮงกับ
ก็เป็นอันว่า บ้านเพื่อนก็เสมอกับทุ่งโฮงศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่าบ้านเพื่อนมีสี่คะแนนทุ่งโฮงห้าคะแนนทุ่งโฮงซิตี้เข้ารอบเป็นที่สองของสายนะครับส่วนที่หนึ่งของสายเป็นลีโอการท่อครับส่วนบ้านเพื่อนสี่คะแนนตกรอบครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ
บ้านเพื่อน